เขาหลงคุณจนแทบจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ เสน่ห์อันร้อนรุ่ม อันร้อนแรงของคุณมันทำให้เขา ไม่มี อะไรที่สามารถล้างสมองเขาให้ลืมเรื่องราวของคุณออกไปได้ค่ะ รักครั้งนี้ที่คุณมอบให้เขา เขาจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิตค่ะ นี่คือไพ่เสน่ห์ณเมตตา The High Priestess ผู้หญิงตัวแทนของราชินีพระจันทร์ที่มีเสน่ห์น้ำเมตตาในตัวเองมากๆ ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากๆ ใครเห็นเป็นอันต้องหลงเสน่ห์เหมือนอันต้องมนต์สะกดค่ะ คุณมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร มีเสน่ห์ที่ลึกลับน่าค้นหา แล้วก็เป็นคนที่ดูเหมือนมีของ แล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะ ใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคุณอ่ะ เป็นอันต้องเหมือน แม่มดอ่ะ เหมือนโดนมนต์สะกดอ่ะ เนี่ยต้องสะกด สะกดยังไงรู้ไหม สะกดให้คนเหล่านั้นตกหลุมรักคุณ แบบไม่รู้ตัวค่ะ ตกหลุมรักคุณ ที่คุณเป็นคนอ่อนหวาน น่ารัก ดูแล take care มีมารยาหญิง ใช้เล่ห์เหลี่ยมในมารยาหญิงเป็นกับเขา แต่เขาไม่รู้ตัวนะว่าคุณกำลังใช้เสน่ห์ที่คุณมีอยู่ ของตัวคุณเองเนี่ย กับเขาอยู่ เขาไม่รู้ตัวนะ เนี่ยมันตก แบบหลงแบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตา แล้วยังคิดจะสร้างครอบครัวอยากมีลูกมีเต้ากับคุณอีกอะ คือความหลงและหลงแบบงมงายมาก แม่หมอถึงบอกไงว่ารักครั้งนี้เขาจะไม่มีทางลืมคุณแน่นอน เห็นไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะฝ่าฟันนะคะ ใครเข้ามาจีบคุณก็จะไม่ยอม เพราะเขามีการล็อกเป้าหมายไว้ที่คุณแล้วคุณจะต้องเป็นแม่ของลูกเขาเท่านั้น มีการส่งข้อความนะคะ ส่งอะไรมาจีบมาหยอดได้ทุกวัน เนี่ยทุกครั้งที่คุณตอบข้อความช้าหรือเมินเฉยต่อเขา เขาจะมีความแบบเครียดมาก จนกระทั่งแบบไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความเครียด ทำนั่นทำนี่ก็แล้ว ก็ยังคิดเรื่องของคุณหนักกว่าเดิม เนี่ย ในสมองหมกมุ่นน่ะ อยากอยู่ด้วยกันกับคุณ 24 hour อยู่ด้วยกันไปเลย 24 ชั่วโมงจ้า แบบไม่ต้องออกจากกัน ไม่ต้องห่างกัน อยู่ไปเลยค่ะ ทั้งวี่ทั้งวัน 7 วันอยู่ไปเลยไม่เบื่อ <laughs> คือหลงเสน่ห์ในความเป็นคุณไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันหลงถึงขั้นแบบ รักครั้งนี้เขาจะไม่มีวันลืมเลย จะไม่มีวันลืมเรื่องราวของคุณตลอดชีวิต คุณเป็นเหมือนแม่มดนะ อย่างที่บอกเลย สะกดให้เขาตกหลุมรักคุณ สะกดให้เขารักคุณ แล้วชาวกองนี้นะคุณอาจจะเป็นสายมูได้นะสายมูอ่ะ ที่มูเสน่ห์นะเมตตา นะบางคนมีเสน่ห์ในตัวเองหรือเป็นสายยานพญานาคสายยานพญานาคเนี่ยอย่างที่บอกเลยสายยานเราจะมีเสน่ห์ในตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปมูที่ไหนเพราะว่าเสน่ห์มันอยู่ในตัวเราเองนะคะ เขาอ่ะ มีความลุ่มหลงเกินมนุษย์เกินมนา งานการเนี่ยยุ่งมากเลยนะแต่ก็ต้องไม่วายคิดมากคิดเรื่องราวของคุณในช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่ยุ่งวุ่นวายมากก็ยังต้องเอาเรื่องคุณโผล่ขึ้นมาผุดขึ้นมา มองหน้าใครก็มองเป็นหน้าคุณหมดอะนาทีนี้อะไม่มี <laughs> ความเป็นตัวของตัวเองเลยอย่าไปทำเสน่ห์เขาเยอะนะตอนนี้ เขาหลงจนแทบจะคลั่งแล้วอะ แล้วเขาออกแนวแบบ ฉันไม่มีทางลืมเธอแน่นอนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอคือรักที่ฉันล็อกมงไว้แล้ว เธอคือคนของฉัน ที่ฉันตั้งใจไว้แล้ว ฉันจะต้องพาคนแบบเธอต่อให้เธอจะยากจะเย็นขนาดนี้ก็ตามนี่คือราชินีดาบ เป็นคนที่ตรงๆสตรอเบอรี่ไม่เป็นชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบถ้าไม่คือไม่ แล้วก็ไม่มีใครบังคับคุณได้คุณมีความเป็นตัวเองสูงปี๊ด ถ้าคุณไม่ชอบนะคุณด่าใส่เกียร์หมาเลยนะ คนที่รับไม่ได้ก็ต้องวิ่งหนีค่ะ แต่ถ้าคุณชอบนะคุยได้เลยแต่ไม่ได้ชอบถึงขั้นแบบว่าต้องไปเลียแข้งเลียขาต้องไปประจบประแจงไม่ใช่ขั้นนั้นชอบก็ยังนั่งหยิ่งในอำนาจของตัวเองซึ่งตรงนี้ความยากตรงนี้แหละ จะทำให้พ่อหนุ่มคนนี้เปย์ไม่อั้น ทุ่มเท่าไหนก็ยอมเพื่อให้ใจแม่นางได้ใจแม่นางคนนี้มาครอบครอง เขารู้สึกเสียอกเสียดายนะคะกับสิ่งที่คุณมี เขาพึงพอใจมากนี่คือการมองเหรียญด้วยความอยากได้อยากมีเพราะเห็นว่าเหรียญอันนี้เป็นเหรียญที่มีค่ามากๆเขาไม่เคยเจอใครที่ยากเย็น แบบนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยเจอใครสวยดุเผ็ดแพงแบบคุณมาก่อน นั่นแหละ บอกเลยว่ารักครั้งนี้เขาจะไม่มีทางลืมคุณค่ะ ให้เฉลิมฉลองอีกเนาะ ยังไงยังไงเขาต้องประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้กับคุณให้ได้ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยนะคะทุกคนคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะสำหรับพ่อยกแม่ยกของแม่หมอทุกๆคน FC ทุกคนนะคะรู้สึกว่าชอบมากเลยในการทำนายทายทัก นะคะการดูไพ่ของแม่หมอทุกคนสามารถนะคะโอนเงินผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะคะแม่หมออยากนำเงินไปสร้างปู่พญานาคในสำนักของแม่หมอเองสร้างพญานาคแบบคู่ก็คือปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีดำพญานาคสีขาวคู่กันในสำนักของแม่หมอเองในบ้านของแม่หมอเองเพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการที่เราสร้างพญานาคเป็นคู่จะเสริมดวงเรื่องความรักโดยตรงทำให้ความรักเราสุขสมหวังได้เจอคู่บุญคู่บุพเพ คู่บุญคู่บารมีที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรม และยังทำให้เราสมหวังในความรักกับคนที่เราชอบคนที่เราดีลอยู่ด้วยนะคะทำให้ความรักดีขึ้นนะแล้วยังเสริมดวงเรื่องของโภคทรัพย์ ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งด้านโชคลาภทั้งด้านความมั่งคั่งความมั่นคงเรื่องของการเงินการงานอีกด้วยช่วยสมปรารถนาทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้อีกทั้งยังช่วยเสริมบารมีอำนาจนะคะเมตตามหานิยมเนาะอย่างที่บอกเลยสายยานพญานาคเนี่ยเป็นตัวแทนของเสน่ห์น้ำเมตตา และปู่องค์ดำจะดุมากทำให้ศัตรูมารแพ้ภัยตัวเขาเองไม่สามารถทำอะไรลูกหลานท่านได้ แล้วก็ยังเสริมดวงเรื่องของการเงินเพราะว่าพญานาคเป็นเจ้านาคเจ้าแห่งนาคแห่งทรัพย์สมบัติร่ำรวยมหาศาลมากมีเงินมีทองโอ้โภคทรัพย์ยิ่งใหญ่มหาศาลนะคะเทียบไม่ได้นับไม่ได้เพราะพญานาครวยมากค่ะในชั้นบาดาลเพราะฉะนั้นใครบูชาพญานาคใคร ช่วยกันสร้างองค์ปู่องค์ย่าขึ้นมาให้หมอมีความเชื่อว่า1คุณจะมีเงินมีทองไม่ขาด2ความรักคุณจะสมหวังเพราะเรากำลังสร้างพญานาคแบบคู่และเชื่อไหมว่าลูกศิษย์แม่หมอ เดือนนี้นะคะรอบที่ผ่านมาปรากฏว่าทุกคนถูกหวยคนที่โอนเงินมาช่วยสร้างปู่รอบที่ผ่านมาเนี่ยถูกหวยพร้อมกันหมดเลยคือปู่ท่านรับรู้อ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะท่านรับรู้แหละแล้วจิตใจเรามันแน่วแน่จิตใจเราให้ด้วยความให้จริงๆอ่ะแล้วตั้งจิตอธิษฐานอ่ะท่านรับรู้ท่านเลยช่วยเราค่ะ ถูกหวยเป็นแถวเลย นะคะอัศจรรย์มาก แล้วขอทุกคนนะคะอย่าลืมทักหลังบ้านมารับวอลเปเปอร์สายมูกับแม่หมอฟรีๆกันไปเลยแม่หมอแถมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแถม